นะคะ
ณโรงอาบและศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาตั้งแต่วันนี้
ขอโทษนะคะแม่จ๋าแม่ถอยหลังนิดนึงนะคะขอเก็บมาลัยก่อนนะคะ
ตุลาคมค่ะ และวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะคะ พบกันแน่นอนค่ะกับวันคอนเสิร์ตของทางน้องอั้มชลธิชาค่ะ ก็จะมามอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับแม่ๆได้รับฟังกันค่ะ
น้องเดินออกทางนู้นตั้งแถวทางด้านนู้นเลยนะคะ รบกวนแม่ๆตั้งแถวไปทางด้านนู้นเลยนะคะ
เซ็นใช่ไหม ได้ จำมือถือตัวเองด้วยนะ มีแต่ทีมชนไง
แม่มือชน แม่มือชนเอาไปถ่ายเอกสาร
ต้องเจิมกระเป๋าด้วยเหรอแม่ เงินมันจะได้เข้าใช่ไหม
นี่ไงกระเป๋าอยู่นี่ก็ต้องไปสิ
เซ็นเคสด้วย
แต่เขาออกทางด้านไหนถามกาดดิฮะ แล้วตรงนี้เก้าอี้มันเต็มจะหันหลังออกไปได้เหรอ
นุกไม่สว่างเลยนุก ฮะ
เนี่ยต้องเดินออกทางนี้ ต้องแอบเก้าอี้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวถือก่อนถือก่อนโบถือนี้ มือถือใครคะ แม่เปิดกล้องเลยนะ อย่าช้านะช้าอดนะ
เดี๋ยวประกาศเดินหน้า
1 2 3 1 2 3ให้น้องใส่แมสด้วยนะคะ ให้น้องใส่แมสด้วยนะ
ก่อนลูกอ่านใส่แมสก่อนลูก
1 2 3มอง แม่อย่าเพิ่งเบียดเข้ามานะคะ
เข้ามานะคะ
แป๊บนึงนะแม่อย่าดันกันนะคะ กล้องไหนกล้องไหน กล้องแม่เขาคนไหน แม่ถ่ายเลยแม่ออกทางนู้นแม่ออกทางนู้น ถ่ายได้ยังคะ
แม่
อ่ะแม่ขอทางหน่อยแม่ขอทาง แม่เบียดน้อง แม่ขอทางหน่อยโอ้ยหนูอยู่ใกล้กล้องเกินไง พี่แหม่มกดเลยพี่แหม่มกดรัวๆเลยแม่
แม่หมวยเข้า
แม่หมวยเข้า
เข้าสิเข้าสิเข้าสิ
แม่หมวยเข้าเลยขยับค่ะอย่าเสียเวลาลูกมองไม่มองไม่เป็นไรแม่เข้าไปก่อน1 2 3พอค่ะพอค่ะออกค่ะ ออกค่ะ
ออกค่ะของออกค่ะ
ของออกค่ะแม่ขอทางให้น้องหน่อยนะคะ อย่าเข้าไปนะคะขอบคุณนะคะพี่แหม่ม แป๊บหนึ่งแม่ขอถ่ายรูป หมดยังหมดแล้วอ่ะ อีกรูปหนึ่งรูปที่ใครอ่ะ
เดี๋ยวขอทางให้น้องหน่อยนะคะ
เดี๋ยวคุยกับน้องเลยนะครับ โตให้แม่เขา แม่แม่อย่าดันนะคุยกับน้องเลยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ของแม่
ได้ค่ะ
ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ
แม่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แม่อย่าเพิ่งเบียดเข้ามานะแป๊บนึงนะคะ หนูคุยกับน้อง เอาแม่
เดินมาเลยเดินมาทางนี้เลยเดินมาทางนี้เลยเดินมาทางนี้เลย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
เดินมาทางนี้เลย
น้องออกประตูนี้นะคะตั้งแถวไปเลยค่ะตั้งแถวไปเลยน้องออกประตูนี้
เดี๋ยวขอทางให้น้องออกหน่อยนะคะขอทางให้น้องออกหน่อยนะคะ
ค่ะ แม่จ๋าจับมือไปตั้งแถวเลยค่ะ
ให้น้องออกก่อนนะคะ
ตั้งแถวไปเลยนะคะน้องเลยเวลาเยอะแล้วนะคะตั้งแถวไปเลยค่ะ
ตั้งแถวเลยนะครับขอทางหน่อยนะครับ
แม่ตั้งแถวไปเลยเดี๋ยวน้องเดินผ่านแล้วจับมือ
ไปก่อนนะแม่นะแม่ไปรอกันที่รถนะคะเดี๋ยวน้องออกมาที่รถนะ
ไปตั้งแถวด้านนู้นเลยนะคะ แม่จ๋าเดินไปรอด้านนู้นเลยค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับ ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยนะครับ
แป๊บนึงค่ะ
มาดอกนี้แล้วมา เดี๋ยวขอทางหน่อยนะครับ
นี่ต้องกัน กันไว้แล้วกันเป็นแถวไปเลย มาค่ะน้องมาค่ะเดินมาค่ะ เริ่มถอยไปนะคะถอยไปเรื่อยๆค่ะ จับมือเป็นแถวนะตั้งแถวมา ใครนำไปรถได้บ้างใครนำไปรถได้บ้างรถจอดตรงไหนใครนำไปรถได้บ้าง
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
ทางเลยนะคะ
ได้พร้อมได้ โอเคโอเคอะไรไปไหน เที่ยวไหน
หน้าหมอ
ได้จ้า
แม่อังไปยัง ก็เดินตามมาเนี่ย
แม่ลาน้องน้องไปเนี่ย
แม่ผมออกมายังอะลูก แม่ผมออกมายัง แป๊บนึงนะแม่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ให้น้องเดี๋ยวลาน้องก่อนแป๊บนึงโบแป๊บนึง
อันแม่
สู้ๆลูกสู้ๆลูก
เส้นนี้ต้องกลับมาก่อนแล้วล่ะ
ไปด้านหน้ารถ เอาแม่ไปฝั่งนู้นอ่ะคล้องก่อนคล้องก่อน
ครับ
อ๋อเห็นพี่เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ที่พี่ผลแหละ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยยังแม่กาญจนา
นี่เมื่อวานยังไม่พอวันนี้แถมใช่ไหมเนี่ย หนูมืดเหรอ
ไปข้างหน้าเลยลูก
เลยไปซ่อมให้ซ่อมให้
ข้างหน้า เอาแม่กาญจนาใส่ก่อนแม่ใส่ก่อนแม่ใส่ก่อน
เวลาแม่เรา
หมดเวลาหมดเวลา เซลฟี่เลยค่ะเซลฟี่เลยค่ะ นี่เลย
นะคะมาทางไหน
แม่ไปรอที่รถฝั่งโน้นแม่ไปรอฝั่งโน้นแม่
แม่น้องมี่อ่ะ
นี่รถมี่อยู่นี่ไปร้านแม่บุ๋มนะคะ
แม่ดีจ้ะ ดีไหมนะ
ไปได้แล้วเหรอ วันนี้ไม่ได้จับมือใช่ไหม น้องไม่ขึ้นรถก่อน แบ่งป้าหน่อยดิ พี่ยาไม่ยอมใช่ไหมไม่จับไม่ยอมไม่ยอมได้เดี๋ยวจับมือก่อนวันนี้
ยังไม่ได้เลย
นี่ทำไมคนนี้เขาวิ่งมาคนเดียว
ไม่ได้มันบัง
ไปขึ้นรถก่อนค่ะไปขึ้นรถก่อนค่ะ ขอทางขึ้นรถก่อนนะคะขึ้นรถก่อนนะคะ นี่ใครได้ปฏิทินอันนี้เกินไปแล้วนะ ใครมาล้วงในกระเป๋าหนูอ่ะ
ไอเมจิก
ดีนะลูก
ไม่ใช่ว่าอยู่ในนี่อ่ะ
ใครมาล้วงในกระสอบหนูอ่ะเอาขึ้นรถก่อนลูกไป
โบเจอกันโบกระเป๋าฉันนะ
เอาให้แม่แล้วให้แม่แล้ว เดี๋ยวนีบเลย เดี๋ยวนีบ ใครให้ไปอ่ะปฏิทิน
จ่ายไปแล้วนะตังอ่ะ
มันยังมาไม่ครบใช่ไหม
ใช่ อันนี้หนูพกมาแค่นิดเดียวเองนะใครได้ใครเร็วใครได้ไงหนูเห็น
อยู่ข้างบนเร็ว
ตะโกนเรียกหาน้าปาน้าปาก็ไม่
ไม่ หนูมัวแต่ถ่ายรูป กลับมาอีกทีหายหมดเลยกระสอบถอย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  แม่พรเข้ามาแม่พรเข้ามาแม่พรต้องยืนข้างบน จะเห็นแม่พรไหมเนี่ย
ถ้าเซลฟี่มองไม่เห็น
เอายืนเดี๋ยวแม่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ1 2 3โอเคมาค่ะ พี่เก๋ให้แม่คนนี้แป๊บนึงเดี๋ยว พี่เก๋ให้แม่คนนี้ก่อนนะ
ไม่ใช่อันเล็กอะลูก
อันเล็ก ทวงปากกาอีก อันละ5 บาทไม่เป็นไรหรอก
แม่เขาคืนแม่เขาขอ
ได้ค่ะปากกาอยู่ไหนไม่รู้
แซงคิวอันเล็ก
แม่อ้อยแซงคิวแม่อ้อยไปนู่นแม่อ้อยแซงคิวไม่ได้นะคะเนี่ยผอ.ยังอยู่ตรงนี้เลย
ใจนะลูก
กันเองก็ไม่ได้นะคะต้องเป็นระเบียบหน่อยนะ
อ๋อเป็นร้องต้องต่อคิว
หนูรู้จักก็จะอายหน่อยนะถ้าหนูรู้จัก
เจนนี่ให้แม่ด้วย
อายไปครึ่งตัว
เดี๋ยวโดนปรับทัศนคติยืนเข้ากำแพงเนี่ยไม่รู้หน้าที่
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง เราถ่ายรูปด้วย
ค่ะ1 2 3โอเค
โอเค
แม่อ้อยมา
รักหนูนะ วันที่ 17 ไม่ได้ไปนะ ร้องเพลงกนิกาให้ด้วย
กนิกาไม่ไป
ใครคิดถึง
เร็วๆนะคะทำเวลาหน่อยนะคะรถติดมากข้างหน้าน่ะ
ไปได้ยังคะ ยังทีมจันเข้ามาเลยทีมจันน่ะ เร็วเลยจ้าเร็วเลยค่ะ
คิดถึงกันนะแม่นะ
รถบุบหนูก็จะเรียกพวกนี้ไปเคมให้หมดเลยเนี่ยกระแทกกันแตกกระแทกกัน
นี่จับแชร์นอนหัวเราะอยู่บ้าน
หัวเราะมากอะขำมากอะคนไม่อยากได้ไอ้ผิงจับได้อะ
ขำตาปิดเลยอ่ะ
ออกกันค่ะเดี๋ยวให้แม่จิตภาก่อนนะ โอเคแม่กัน
หน่อย
อ่ะหน่อยไหนอะกล้องไหนอะ
ไหนอะแม่
เอากล้องเซลฟี่เลยอ่ะเร็ว1
มาแม่
2 3เร็วนะคะเร็วเลยนะ
เตรียมกล้องได้เลยนะ
ได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะเมื่อกี้ได้แล้วนะคะ
กล้องที่ใหม่ จะถ่ายกล้องใหญ่ไง เนี่ย โอเคขอบคุณค่ะ ได้กับคุณกับจันแล้ว
ครับผมเอาไปครับแม่ มองกล้องสิแม่
เตรียมตัวอายเขาอายทั้งประเทศขอได้ไหมเนี่ย
โอเคครับสวัสดีครับ
แบ่งกันหน่อยไม่ได้ แม่ก็หมดแล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวนะ
น้อย น้อยน้อยถ่ายพี่ด้วย
ต้องให้ ขอในวิดีโอด้วยไหมขอบคุณนะคะ
อันถ่ายให้แม่หน่อยจะไปรักษาตัวแล้ว
เป็นอะไรครับแม่
เป็นมะเร็ง อีกนู่นยังไม่ได้ยิ้มเลย
ทีนี้ทีมจันทบุรีขอหน่อย
ทีมจันยังไม่หมดนะ
แข็งแรงครับแม่สู้ๆนะแม่นะ
เป็นมะเร็ง
เร็วๆนะคะพ่
ทีมจันทบุรีลูกทีมจันทบุรีขอหน่อย
อหลับไปแล้วค่ะพ่อหลับไปหนึ่งตื่น ปลุกน้อยชัยด้วย
ครับผมจับมือหน่อยลูกเดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับเช่นกัน
แม่แดงขอวิดีโอแป๊บหนึ่ง มือสั่นแล้ว ใช่
ปลอดภัยนะลูก ไม่เจอเจอสิ้นเดือนเลย
โอ้ได้ครับ
แต่สองซองกินทั้งเดือนนะ
จะได้ประหยัดประหยัด
ชอบเท้าไหม
ชอบครับสวยใส่มาด้วยวันนี้
ดีใจมากเลยหน้ามันเป็นจานดาวเทียมเลยเนี่ย
ว้าย หน้าน้อยยังบอกจานดาวเทียม
ตัวอาด้วยไง
อาถามน้อยจับมือนิดนึงมองกล้องมั้งหน่อย
อาจ้าแม่มองกล้องจ้าจ้า โอเคครับ
ไป เดินทางปลอดภัยนะคะ สวยอะมองยิ้ม ค่ะนี่หวานฉ่ำตลอด แม่ไปเลยแม่หน่อย
เจอกันไปอุทัยนะคะ
จ้าจ้า
หน่อยเดี๋ยวถ่ายให้ป้าหน่อยนะลูก ถ่ายแล้วอันทุกเที่ยวเลยมาดู
ไปแล้วนะไปแล้วนะพี่แหม่ม
ครับขอถ่ายรูปหน่อยลูก
ได้บังหนู
ระวังอ่ะ
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยว
เก๋อย่าบังก่อนเลยแล้วส่งกล้องเซลฟี่จ้าเร็วๆค่ะ
โอเคครับแม่ ไปแม่เดี๋ยวดึกเดี๋ยวดึก
เดี๋ยวดึก เอาอีกสองคนนับแค่สอง สองคน ไปค่ะแม่กาญจนาเชิญ แม่ไม่วนนะน้องจะไปแล้วนะคะหมดเวลาแล้วนะจ๊ะ เป็นไรก่อนฝั่งนู้นน่ะ
แม่อ้อยหันมายิ้มตรงนี้หน่อยค่ะ ของไม่วุ่นวายนะ
สองคนหมดแล้วนะคะสองคนหมดแล้ว
สามเราไม่ได้ถ่ายในงานคนร้อน
เร็วค่ะเร็วเลยค่ะ เอากล้องแม่ กล้องแม่ อ่ะมองกล้อง
กินเลยเหรอ
กินแล้วค่ะ ให้คนให้ชื่นใจเพราะกินเลยนะคะ ไปเลยเร็วๆ พี่ต่ายหมดสีม่วงนี่เหยียบออกไปเลยนะ เขาบอกหมดสีม่วง
ไม่มีกินอะไร
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
โอ้ยได้เลยจ้ะ ไม่มี